น่าจะได้อีกเยอะ กุมภาเตรียมงานกันหมดเรียบร้อยยัง
ยังค่ะ
ยังไม่เริ่มอะไรเลย อ่าเดี๋ยวลองสวมกันดูก่อนว่าพอดีไหมเจ้าสาวพอดีเนาะอ่าของเจ้าบ่าวเป็นไงพอดีเหมือนกัน ลองดูกระจกดูก่อนว่าโอเคไหมอ่าโอเค สวยงาม เช็คเลเซอร์ชื่อใต้ท้องแหวนให้พี่นิดนึงเห็นรูปในเพจร้านยัง
เห็นแล้ว
อ่าโอเคนี่ยังไม่ได้ทำใบ cer เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ให้ดูในส่วนของเอกสารก่อนนะครับ ก็จะมีในส่วนของใบเสร็จร้านมีใบ cer ร้านออกให้นะครับชำระเพิ่ม
อือฮึ
โอเค
เป็น
น่าจะได้อีกเยอะ ที่แจ้งในเรื่องของการล้างทำความสะอาดอันนี้พรีเวดดิ้งกันเมื่อไหร่
ประมาณเดือนหน้า
ประมาณเดือนหน้า คือเดี๋ยวหลังพรีเวดดิ้งแล้วอะครับ ล้างก่อนสักครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าวันถ่ายอะพวกคราบแป้งคราบครีมอะเยอะอยู่ พอเคลียร์แล้วรอบนี้เสร็จปุ๊บ ก่อนพิธีหนึ่งสัปดาห์นี้ครับ แน่นใส่ไม่ได้ให้เอามาทำก่อนวันพิธีจะได้สวมง่ายๆนะงานพิธีเรียบร้อยแล้วมาล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งหลังจากนั้นก็คือเอาเข้ามาล้างได้ตลอดไม่มีค่าใช้จ่าย โอเค เรียบร้อยครับขอบคุณมากนะครับ